ชาว TikTok สายชิมทั้งหลายคงจะเคยเห็นไวรัลร้านขายชาไทยบนรถเข็นย่านเสาชิงช้า ผ่านตาผ่านหน้าฟีดกันมาบ้าง แต่ความพิเศษยิ่งกว่าเครื่องดื่มที่ขายก็คงจะเป็นมือชง และเจ้าของร้านนามว่าป๊อป-นฤพนธ์ สุดสวาทที่คนในวงการน้ำหมึกอาจจะคุ้นเคยชื่อของชายคนนี้กันมาบ้างแล้ว เพราะเขาคือนักเขียนมือรางวัลที่เคยฝากผลงานสร้างชื่อ หอนาฬิกาที่หาช่างซ่อมไม่ได้ และร้านหนังสือแมวฮกเกี้ยน
นักเขียนวรรณกรรมไทยก็รางวัลมติชนอวอร์ดนายอินอวอร์ดรางวัลกนกพงษ์สงสมพันธ์มีผลงานมาประมาณหนึ่งแต่กำลังจะมีตีพิมพ์ซ้ำนี้ในงานหนังสือเดือนตุลานี้ก็น่าจะเป็นร้านหนังสือแมวฮกเกี้ยนคิดว่าหลายคนคงผ่านตาผ่านหูกันบ้างยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สำหรับเหตุผลที่ทำให้มือที่เคยจับปากกาหันมาจับแก้วชงชาไทย ก็มาจากป๊อปอยากหารายได้เสริมนอกเหนือจากงานเขียนหนังสือ ที่ยังอยู่ในขั้นตอนการรอยื่นตีพิมพ์ และงานเขียนต้องมีค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่เก็บข้อมูล แต่ราวๆปีกว่าๆที่ผ่านมา เขามีอาการเกี่ยวกับสุขภาพ พอเริ่มแข็งแรงขึ้น ก็เลยอยากหารายได้เล็กๆน้อยๆแต่ติดที่ไม่รู้จะทำอะไร สายตาเหลือบไปเห็นรถเข็นผักคันจ้อยของแม่ไอเดียดีๆจึงปิ๊งขึ้นมาในหัวทันที
อยากจะหารายได้เล็กๆน้อยๆวันหนึ่งสักสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เยอะมากคิดแค่นั้นพอเคาะได้ว่าเราจะขายน้ำชงทีนี้มันก็ต้องมาดูอีกว่าจะไปขายที่ไหนขายใครสุดท้ายก็เลยคุยกันว่ามันมีบางเมนูที่เราพอจะสู้กับคาเฟ่ได้ในราคาประมาณยี่สิบห้าบาทก็ออกมาเป็นแค่สี่เมนูนี้
ถึงชื่อร้านจะเป็นชาไทยรถเข็นจิ๋วแต่ไม่ได้มีแค่เมนูชาไทยเพียงอย่างเดียว เพราะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เมนู คือชาไทย ยี่สิบห้า บาท โอเลี้ยง ยี่สิบ บาท โกโก้ ยี่สิบห้า บาท และคราฟโคล่า สี่สิบห้า บาท คนที่ได้ชิมแล้วต่างพากันบอกว่ารสชาติเยี่ยมประหนึ่งนั่งจิบอยู่ในคาเฟ่แถมแพ็กเกจที่ใส่มาก็พรีเมียม เพราะแค่แก้วกับฝาก็เกินราคาไปไกลแล้ว ใครที่จะตามไปชิมก็ต้องเช็คพิกัดพ่อค้าได้ที่ช่อง TikTok ชาไทยมินิชาไทยรถเข็นจิ๋วเพราะเครื่องดื่มที่ชงมามีจำนวนจำกัดต่อวัน ไม่งั้นอาจได้กินแห้วแทนจิบชาไทยก็เป็นได้
ใช้ชีวิตด้วยความหวังทุกเช้ามันไม่ยากฮะเราลดเงื่อนไขการใช้ชีวิตให้มันน้อยลงแล้วก็มันจะมีลู่ทางในการทำมาหากิน